ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่กศนอำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางผอนะคะ นายคมกฤษสาหลังนะคะแล้วก็ได้นำคณะบุคลากรนะคะสกรอำเภอสุขิรินนะคะ มาศึกษาดูงานนะคะในโครงการนะคะโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานนะคะของสกรอำเภอสุขิรินค่ะ ที่นี่นะคะสสกรอำเภอมะนังนะคะ จังหวัดสตูลค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะพาไปพบนะคะข้างในนะคะ สภาพอาคารนะคะข้างในจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ดิฉันนางรอฮิมะนากุ ครูสกรตำบล จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาดูงาน ที่สกรอำเภอมะนัง ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงาน จะใช้ระบบติดตามผู้เรียนในการสร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของการสอบ เอ็น เน็ต จะพัฒนาทักษะและอาศัยภาคีเครือข่ายในพื้นที่ในการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในตำบลของตนเองให้มีความโดดเด่นและเพิ่มมูลค่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาลินีชูเชิดนะคะ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุขิรินค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมห้องสมุดของอำเภอมะนัง จังหวัดสตูลนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็บรรยากาศภายในห้องสมุดนะคะ ก็เป็นที่น่าประทับใจมากนะคะ มีมุมต่างๆมากมายให้ศึกษาเรียนรู้นะคะ และก็ที่ประทับใจก็มีนวัตกรรมนะคะ ซึ่งนวัตกรรมเขาจะพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ ค่ะ ซึ่งการที่มาได้เยี่ยมชมวันนี้นะคะ คิดว่าในมุมต่างๆนะคะ จะนำไปพัฒนาในห้องสมุดนะคะ ก็คือการจัดมุมการ ผลิต สื่อนะคะ นวัตกรรมต่างๆนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งจะนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ให้เยอะขึ้นนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะบ้านเกาะหลีเป๊ะนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางคณะสกรอำเภอสุขิรินเรานะคะ ก็ได้มาเรียนรู้นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการขยะค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านผู้ใหญ่บ้านกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเดชณรงค์อยู่กลางนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเกาะหลีเป๊ะ นะครับ ก็ยินดีต้อนรับคณะดูงานจากสกรสุขิรินนราธิวาสนะครับ วันนี้ก็เป็นความยินดียิ่งนะครับผม เกาะหลีเป๊ะเนี่ยในการบริหารจัดการขยะก็คือว่า มีการประสานงานระหว่างชุมชน ผู้ประกอบการและก็อบต เกาะสาหร่ายนะครับที่ มีการพูดคุยกันประชุมร่วมกันในการบริหารจัดการขยะก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยเก็บขยะ ไว้ในบ้านตัวเองมีใส่ถุงไว้แล้วก็นัดเวลาในการทิ้งเราจะไม่ทิ้งเรี่ยราดนะครับทั้งวันแต่ว่ามีการนัดกันทิ้งว่าช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ รถเนี่ยจะมาจัดเก็บประมาณตีสามเพื่อที่จะไม่ให้มีการสะสมขยะในแต่ละวันครับก็คือทำให้แล้วก็จะถ้าสังเกตเนี่ยจะ ไม่มีถังขยะวางไว้ข้างๆถนนเพราะว่าเราเน้นให้แต่ละที่แต่ละบ้านแต่ละร้านเนี่ยแต่ละโรงแรมเก็บ ไว้ในพื้นที่ของตัวเองก่อนแล้วเรานัดกันออกมาทิ้งนะครับช่วงช่วงกลางคืนแล้วก็รถขยะจะมาจัดเก็บประมาณตีสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายอานัสดอเลาะ ตำแหน่งครู รับผิดชอบฝ่ายอาคารและสถานที่ จากที่สกรอำเภอสุขิรินได้ไปศึกษาดูกับการจัดการขยะบนเกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล ซึ่งผมก็จะได้นำความรู้ที่ได้รับกลับมาจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ปลูกฝังจิตสำนึก เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการขยะแยกขยะนะครับ เพื่อความสะอาดของบ้านเมือง เนื่องจากว่าอำเภอสุขิรินของเราเป็นแหล่งธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ต้องรักษาความสะอาดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
ครับก็อยากฝากทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเกาะหลีเป๊ะมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะให้ทุกท่านเนี่ยได้ช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะให้ไม่เพียงแค่รุ่นของเราแต่จะฝากถึงรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะได้มีโอกาสสัมผัสความงดงามในเกาะหลีเป๊ะด้วยเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ทางคณะสกรอำเภอสุคิรินนะคะ ได้มาศึกษาดูงานนะคะ ก็คือห้องสมุดประชาชนกศนอำเภอท่าแพนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนะครับภัทรพลทองหล่อครับผู้อำนวยการสกรอำเภอท่าแพนะครับต้องขอบคุณนะครับคณะสกรอำเภอสุขิรินนะครับที่มาศึกษาดูงานนะครับเรื่องของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ในเรื่องการพัฒนาเรื่องการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาสื่อนวัตกรรมอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับก็ เป็นสื่อที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับก็หวังว่าทางสกรอำเภอสุขิริน จะ ได้นำแนวคิดนะครับหรือว่าวิธีการนะครับ ไปแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดให้ ดียิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ค่ะนี่ก็ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าแพนะคะ จังหวัดสตูลนะคะ ซึ่งบรรยากาศนะคะน่ามานั่งใช้บริการมากเลยนะคะ ในส่วนของห้องสมุดท่าแพนะคะ ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะ เกี่ยวกับธรณี ของจังหวัดสตูลนะคะ ซึ่งอันนี้จะไปปรับใช้ในห้องสมุดของประชาชนอำเภอสุขิรินต่อไปนะคะ
ครับก็โครงการพัฒนาบุคลากรของสกรอำเภอสุคิรินครั้งนี้ครับเรามาที่จังหวัดสตูลครับก็ได้มาศึกษาดูงานแล้วก็ อำเภอที่เป็นแบบอย่างในการในการดำเนินงานอยู่สามอำเภอครับ ก็คืออำเภอมะนังครับจังหวัดสตูลเราได้มา ศึกษาเรื่องการบริหารจัดการห้องสมุดครับซึ่งห้องสมุด ของสกรอำเภอมะนังก็เป็นห้องสมุดเล็กๆมีมีบุคลากรน้อยๆครับแต่ว่าคุณภาพในการบริหารจัดการได้ได้ดียิ่งครับเรามีรถโทเล่นะครับใช้ในการ บริการหนังสือครับและอีกอย่างหนึ่งคือการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสกรอำเภอมะนังซึ่งผ่านคะแนน เอ็น เอ ในระดับสูงครับก็ก็เป็นแบบอย่างนะครับเป็นแบบอย่างในการในการนำไปพัฒนาการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของสกรอำเภอสุขิรินครับสกรอำเภอมะนังมีบุคลากรแค่หกท่านครับแต่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ได้ซึ่งเป็นแบบอย่างในการ ประยุกต์ใช้เพื่อให้การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานของสุขิรินได้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะ ครับอำเภอต่อไปก็คืออำเภอเมืองครับ ซึ่งเราได้ปรึกษาดูงานที่เกาะหลีเป๊ะครับเกาะหลีเป๊ะซึ่งเป็นการจัดการศึกษากศนก็อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นบริบทพื้นที่ก็ไม่เหมือนของอำเภอสุคิริน แต่ว่าในการบริหารจัดการก็เห็นได้ว่าการจัดการศึกษาพื้นฐานมีผู้ใหญ่บ้านครับที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา ซึ่งเครือข่ายครับเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสกรทำให้การจัดการศึกษาของของ หลีเป๊ะ สามารถดำเนินการไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีครับก็ก็เริ่มต้นมาจากเครือข่ายนี่เลยครับ และอีกอย่างการบริหารจัดการขยะ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้ชี้แนะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านครับทำให้ชาวบ้านมีความรู้นะครับ แล้วก็มีแนวคิดในในในด้านการบริหารจัดการขยะ แล้วก็มีมีความรักชุมชนทำให้การบริหารจัดการขยะทำให้ ทำให้เกิดผลที่สำเร็จครับ เกิดขึ้นจากแรงจูงใจหรือว่าแรงพลังรักชุมชนของของของชาวบ้านครับ ครับก็ที่ต่อไปคือที่สกรอำเภอท่าแพครับ ก็เป็นเรื่องการจัดการห้องสมุดครับการบริหารจัดการของห้องสมุดในการดำเนินการต่างๆ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดียิ่งในให้กับทางสกร อำเภอสุขิรินครับ ซึ่งสกรอำเภอท่าแพก็เป็นการจัดการ การศึกษานะครับการศึกษาตามอัธยาศัยโดยใช้โปรแกรม Hackathon ครับเกมเป็นเกม Hackathon ในการในการจัดการให้ความรู้ในการส่งเสริมการอ่านให้กับให้กับกลุ่มเป้าหมายทั้งประชาชนและก็ผู้เรียน และสามารถเป็นสื่อการสอนให้กับในให้กับวิชาเลือก ซึ่งเป็นวิชาเลือกของสกรอำเภอท่าแพแล้วนะครับก็สามารถสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทางสกสกรอำเภอสุขิรินซึ่งสอดคล้องกับบริบทอาจจะคล้ายๆกัน ซึ่งที่สุขิรินเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะครับ ถ้าเกิดเราสามารถนำมาให้ เป็นแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา หรือว่าประชาชนได้ได้เรียนรู้ โดยใช้ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เป็นแรงจูงใจแรงดึงดูดในการให้เขาอยากอ่านอยากเรียนรู้ก็สามารถพัฒนาในสื่อในรูปแบบของ Hackathon หรือว่ารูปแบบออนไลน์ต่างๆ ได้ก็จะนำความรู้นี้ไปพัฒนาให้กับ การสร้างองค์ความรู้หรือว่าสร้างสื่อการเรียนรู้ให้กับประชาชนหรือว่านักศึกษาต่อไปครับ